โอเคครับขอกราบสวัสดีค่ะด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม Minecraft <laughs> อยู่ผม BK Gaming YT ครับวันนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะครับผมแต่ผมไม่ดีใจเลยคิดถึงเพื่อนนะครับเลยวันนี้มาอัดคลิปนะครับเป็นตู้เย็นนะครับ drop อะไรก็ได้นะครับแบบนี้ครับ นะครับแต่ผมลืมใส่อาหาร <laughs> โอเคครับวิธีการทำง่ายๆนะครับผม คืออะไรครับจะเอาอันเดียวก็ได้นะครับ นะครับวางบล็อกอะไรก็ได้ แบบนี้ครับไป แล้วก็ลองดูนะว่ามัน ไอ้อันเนี้ย ตัวมันเปิดไว้ทางไหน โอเคเหมือนเดิม ครับแล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้ปึ๊บง่ายเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำเป็นตู้เย็นนะครับใส่อาหารหรืออะไร ลงไปก็ได้นะครับแล้วแต่เลย นี่ครับแบบนี้นะครับ เสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับใส่อะไรก็ได้นะครับผม แล้วแต่เลยนะครับผม แบบแล้วผมขออนุญาตใส่ให้หมดก่อน โอเค นะครับสมมติว่าหิวนะครับหิวว่ะเดินกินนะ งับอาหารเอาอาหารออกมาแล้วนี่หว่ากินดีกว่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมเลือกกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย กินบักอีกแล้ว